ตอนนี้นะคะเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลเลย หลังจากที่มีคนบอกว่าเขมรนั้นเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งในโลก สร้างใหม่เป็นของตัวเองนั้นยาก เคลมเลยละกันง่ายกว่า หลังจากที่ล่าสุดกัมพูชาได้เตรียมยื่นเทศกาลสงกรานต์ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก วันนี้เรามาดูกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเล่าตำนานวันสงกรานต์กับประเพณีสงกรานต์ใน 4 ภูมิภาค พร้อมๆกับกิจกรรมที่ควรทำเพื่อเสริมสิริมงคลสำหรับประเทศไทยนั้น วันสงกรานต์ 2567 หรือวันมหาสงกรานต์ เริ่มต้นในวันที่ 13 เมษายนของทุกปี โดยคำว่าสงกรานต์นั้นมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าก้าวขึ้น ย่างขึ้น หรือก้าวขึ้น การย้ายที่เคลื่อนที่ คือพระอาทิตย์ย่างขึ้นสู่ราศีใหม่ หมายถึงวันขึ้นปีใหม่ วันที่ 13 เมษายน เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ วันที่ 14 เป็นวันเนา และวันที่ 15 เป็นวันเถลิงศก โดยในอดีตนั้น ถือวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ตรงกับช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวพันธุ์พืชธัญญาหาร คนสมัยโบราณจึงคิดทำกิจกรรม เพื่อเป็นการพักผ่อนหลังจากทำงาน และเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้พบกัน และเล่นสาดน้ำกัน เพื่อคลายความร้อนในเดือนเมษายน และสำหรับนางสงกรานต์ประจำปี 2567 และคำทำนาย โดยนางสงกรานต์ในปี 2567 นี้ มีนามว่านางมโหธรเทวี ทัดดอกสามหาว ทรงพาหุรัตน์ อาภรณ์ด้วยแก้วนิลรัตน์ ภักษาหาร คือเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จมาบนหลังมายุรา สำหรับในปี 2567 นี้ ฝ่ายโหรพราหมณ์ กองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง ได้มีประกาศสงกรานต์ไว้ว่าปีมะโรง หรือเทวดาผู้ชายธาตุทอง ฉอศกจุลศักราช 1386 ทางจันทรคติ เป็นปกติ มาสวานทางสุริยคติ เป็นอธิกสุรทิน วันที่ 13 เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ ทางจันทรคติ ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 เวลา 22:24 น.นางสงกรานต์ทรงนามว่ามโหธรเทวี วันที่ 16 เมษายน เวลา 2:15 น.เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 1386 ปีนี้วันอังคารเป็นธงชัย วันพฤหัสบดีเป็นอธิบดี วันจันทร์เป็นอุบาท วันเสาร์เป็นโลกาวินาศ โดยในปีนี้วันอังคารเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 300 หา ตกในโลกมนุษย์ 30 หา ตกในมหาสมุทร 60 หา ตกในป่าหิมพานต์ 90 หา ตกในเขาจักรวาล 120 หา นาคให้นาม7ตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ5ชื่อ วิบัติข้าวกล้าในภูมินาจะเกิดกี่มิชาติ จะได้ผลกึ่งเสียกึ่ง เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีวายโย หรือลม น้ำน้อย โดยตำนานนางสงกรานต์ทั้ง7นางนั้น หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนางสงกรานต์และอาจจะไม่รู้จักว่านางสงกรานต์นั้นมีที่มาอย่างไร และแต่ละปีจะมีการเลือกนางสงกรานต์อย่างไร โดยนางสงกรานต์นั้นเป็นคติความเชื่อที่ปรากฏอยู่ในตำนานสงกรานต์ เป็นโบราณอุบายให้คนสมัยก่อนได้รู้ว่าวันมหาสงกรานต์อันเป็นวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนสู่ราศีเมษที่สมัยก่อนถือเป็นวันปีใหม่นั้นตรงกับวันเวลาใด โดยสมมุติพันนางสงกรานต์ทั้ง7เทียบกับแต่ละวันในสัปดาห์เพื่อให้จดจำได้ง่าย โดยเรื่องเกี่ยวกับนางสงกรานต์นี้ พระยาอนุมานราชธนู หรือนามปากกาเสถียรโกเศศนักปราชญ์คนสำคัญของไทย ได้เคยเขียนวิจารณ์ในบางแง่บางมุมเอาไว้ ว่าแม้นางสงกรานต์บางนางจะมีชื่อเป็นยักษ์เป็นมาร แต่ภาพวาดแต่ละนางก็มักมีรูปร่างอรชรอ่อนแอนและหน้าตาสวยงามตามลักษณะนางฟ้าไม่ได้วาดรูปเป็นนางยักษ์อย่างชื่อ นอกจากนี้สัตว์พาหนะคือครุฑ พยัคฆ์ วราหะ คัสภะ กุญชร มหิงสะ และนกยูง ท่านก็ตั้งข้อสงสัยว่าล้วนเรียกเป็นคำศัพท์เกือบทั้งหมด ซึ่งน่าจะให้ฟังดูคลัง อย่างหมูหรือสุกรก็เรียกเป็นวราหะ ลาก็เรียกว่าคัสภะ แต่ที่แปลกคือไม่เรียกนกยูงว่ามยูร และสัตว์ทั้งหมดยกเว้นครุฑแล้ว ต่างก็เป็นสัตว์ธรรมดาในเมืองมนุษย์ทั้งสิ้น และการทรงพาหนะมาของนางสงกรานต์นั้น ในแต่ละปีไม่ได้ขี่มาอย่างธรรมดาเสมอไป บางปีก็ยืนมา บางปีก็นอนลืมตาบ้าง หลับตาบ้าง ซึ่งอาการเหล่านี้ท่านว่าเป็นความฉลาดของคนโบราณที่จะทำให้คนไม่รู้หนังสือ มองรูปปราดเดียวก็รู้ได้ทันที ว่าวันมหาสงกรานต์หรือช่วงที่พระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษอันเป็นวันปีใหม่ เริ่มเวลาใด โดยดูจากท่าของนางสงกรานต์ โดยตำนานสงกรานต์ตามความเชื่อของคนไทย ส่วนใหญ่จะอ้างอิงตามจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยเล่าเรื่องของท้าวกบิลพรหมเป็นเทพชั้นพรหมได้แพ้พนันการทายปัญหาแก่ธรรมบาลกุมารที่เรียนจบพระคัมภีร์ไตรเพทด้วยปัญหา3ข้อ คือในเวลาเช้า เวลาเที่ยง และเวลาค่ำ มนุษย์นั้นมีราศีอยู่ที่ใดบ้าง จนต้องตัดเศียรตามสัญญาที่ตกลงกัน แต่เนื่องจากเศียรของท้าวกบิลพรหมตกไปอยู่ที่ใดจะเป็นอันตรายต่อที่นั้น หากวางบนแผ่นดินจะเกิดไฟไหม้ โยนขึ้นบนอากาศฝนจะแล้ง ทิ้งลงในมหาสมุทรน้ำจะแห้ง ดังนั้นธิดาทั้ง7นางจึงต้องผลัดเปลี่ยนกันอัญเชิญเศียรท้าวกบิลพรหมเวียนประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุเป็นเช่นนี้ประจำทุกปี โดยธิดาทั้ง7นางมีชื่อต่างกัน แต่รวมเรียกว่านางสงกรานต์ โดยประวัติวันสงกรานต์ตามความเชื่อของคนไทย ส่วนใหญ่จะอ้างอิงตามจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทำให้เกิดตำนานนางสงกรานต์ทั้ง7เมื่อวันสงกรานต์ตรงกับวันใดในแต่ละปี ก็จะมีนางสงกรานต์ประจำวันนั้นๆ คือนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ คือนางสงกรานต์ทุงสะเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกทับทิม ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วปัทมราช หรือแก้วทับทิม เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพร หรือผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาบนหลังครุฑ และนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ คือนางสงกรานต์โคราคะเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกปีบ ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมุกดาเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเตลังหรือน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังพยัคฆ์และนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร คือนางสงกรานต์รากษเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกบัวหลวง ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วโมรา ภักษาหารคือโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จมาบนหลังวราหะ และนางสงกรานต์ประจำวันพุธ คือนางสงกรานต์มณฑาเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกจำปา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วไพฑูรย์ ภักษาหารคือนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเข็ม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังคัทธรพะ และนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี คือนางสงกรานต์กิริณีเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกมณฑา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมรกต ภักษาหารคือถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงคอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จมาบนหลังคชสาร และนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ คือนางสงกรานต์กิมิทาเทวีทรงพาหุรัตน์ทัดดอกจงกลณี ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วบุษราคัม ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิน เสด็จมาบนหลังมหิงสา และนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ คือนางสงกรานต์มโหธรเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกสามหาว ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วนิลรัตน์ ภักษาหารคือเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จมาบนหลังมายุรา ทั้งนี้นางสงกรานต์แต่ละปีจะมาเป็นนางใดในสัปดาห์ นอกจากจะดูวันมหาสงกรานต์แล้ว ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนสู่ราศีเมษในวันมหาสงกรานต์ก็จะเป็นตัวกำหนดอิริยาบถและตัวบ่งชี้ว่านางสงกรานต์ปีนั้นจะเป็นผู้ใดด้วย อิริยาบถของนางสงกรานต์จะมีด้วยกัน4ท่า หมายถึงช่วงเวลาต่างๆ คือหากยืนมาบนพาหนะ หมายถึงพระอาทิตย์ยกสู่ราศีเมษในระหว่างเวลารุ่งเช้าจนถึงเที่ยง หากนั่งมาบนพาหนะ หมายถึงพระอาทิตย์ยกสู่ราศีเมษช่วงเที่ยงจนถึงค่ำ หากนอนลืมตามาบนพาหนะ หมายถึงพระอาทิตย์ยกสู่ราศีเมษช่วงค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน หากนอนหลับตามมาบนพาหนะ หมายถึงพระอาทิตย์ยกสู่ราศีเมษเที่ยงคืนไปจนถึงรุ่งเช้า ซึ่งตามตำนานมีความเชื่อว่าหากในปีใด นางสงกรานต์นอนลืมตา ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข และหากปีใด นางสงกรานต์ยืนมาจะเกิดความเดือดร้อนเจ็บไข้ หากนางสงกรานต์นั่งมาจะเกิดความเจ็บไข้ ผู้คนล้มตายและเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ